สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมช่องประหลัดใหม่ Channel ครับ วันนี้พามาติดตามชม เรื่องราวดีๆของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิพิธธรรมธรหรือหลวงพ่อหวั่น ซึ่งเป็นเกจิเถราจารย์ชื่อดัง อยู่เมืองชาละวันก็คือเมืองพิจิตรแห่งนี้นะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับพี่แดงนะครับซึ่งเป็น
ครับ
โยมอุปถากที่อุปถากหลวงพ่อมานานนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ยังขับรถให้หลวงพ่ออยู่ด้วยแล้วก็ดูแลหลวงพ่ออยู่นะครับ
วิ่ง
คือ ตำรวจไล่จับ
ได้จับ
วิ่งตามกันไปนะแล้วยิงไล่หลัง
วิ่ง มันกระโดดน้ำ
ครับ
ไปแล้วก็ ปืนยิง กะจะยิงขู่ยิงไม่โดนนั่นแหละ
ครับ แล้วพอจะเดกออกไปปุ๊บ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ลั่นไกลไม่ออก
ไม่ออก
นี่ก็
ปืนไม่ระเบิด
ตำรวจตามมาหาที่วัดเลยครับ
ก็ไม่ก็จับมันได้ไงก็ล้อมจับกันจนได้
จับจนได้เสร็จแล้วก็
ถามมันมีอะไร
ครับ
ติดตัวมา
ก็เอาให้ดู ครับ
ก็เอาให้ดูไปเรียนของจักร หลวงพ่อหวั่น ก็ตามมาที่วัด
อันนี้เป็นยุคแรกๆที่หลวงพ่อมีชื่อเสียง
นั่นแหละก็มาดูกัน
อันนี้ตำรวจที่ไหนครับเนี่ย
ตำรวจแถวบ้านเรานี่แหละ ตำรวจพันหินตำรวจนั่นแหละ
ตะพานหินเนี่ยนะ
เขามาเล่าให้ฟัง
ครับ ในยุคแรกตำรวจก็มาตามหาก่อนเลยสิครับ
ก็ตำรวจมาทหารมา
มารอ
ชาวบ้าน ก็มา
ครับ
ตามข่าวกันมาบางทีก็ อย่างที่ว่าเนี่ย ไปเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆเลยเขาก็ เห็นว่ามีวัตถุมงคล ของหลวงพ่อก็กราบ
ครับ
ตามมากราบที่วัด
ครับ
มาขอมั่งมาเช่ามั่ง แต่ส่วนใหญ่หลวงพ่อจะแจกสมัยก่อน
ครับ
ใครมาหาหลวงพ่อ
แจกอย่างเดียว
แจก
ทุกวันนี้ก็ยังแจกอยู่
ก็ยังมีแจกตลอด
แจกอยู่ทุกวันนี้ยังแจกอยู่
เพราะว่า
ครับ
มันเป็นอะไรที่ตั้งแต่แรกเลยนะที่บอกทำเหรียญลงมานะมัน พอยิ่งให้แล้วก็ยิ่งกลับ
ครับ เลยทุกวันนี้
ให้เขาไปเดี๋ยวเราก็ได้รับ
ครับ เลยทุกวันนี้ทั่วประเทศไทยเลยหลายท่าน
ไปทั่วเลย
ผมไปกรุงเทพหรือว่าไปเพื่อนที่อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้บางคนยังรู้จักนะครับยังรู้จักหลวงพ่อ
รู้
ถามผมมาว่ารู้จักหลวงพ่อหวั่นไหม ขอเหรียญหลวงพ่อหวั่นก็มีเพื่อนอยู่สมุทรสาครเขาถามนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ชื่อเสียงหลวงพ่อนั้น โด่งดังอันนี้โดยที่มาจาก ประสบการณ์จริงๆ
จากประสบการณ์
ไม่ได้มาจากการโปรโมทไม่ได้มาจากการที่ ใครไป
ไปปลุกกระแส
โฆษณาอะไรนั้นนะ
ปั่นกระแสกันอะไรกันส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากพินิหารเกิดจากประสบการณ์
ครับ ครับ
จากผู้เดียวมาใช้
ครับ
แล้วเขาก็มาหากัน
แต่ก็ขอเรียนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ บางท่านอาจจะ ต้องแต่ก็เคารพสิทธิ์กันนะครับเคารพสิทธิ์กัน ก็เป็นความเชื่อคนที่ยึดมั่น ตั้งมั่นในการบูชาครูบาอาจารย์ในการบูชาหลวงพ่อนะครับ ก็จะเกิดประสบการณ์
เราให้ฟัง
ครับ โอเค
<laughs> เขา
อ๋อแสดงว่าครั้งแรกนี่ยังไม่ได้ทำเหรียญทำรูปหล่อ
ทำตะกรุดก่อน
ทำตะกรุดก่อนนะครับ
ตะกรุดจะทำรูปหล่อก็จะทำรูปหล่อหลวงปู่จันทร์
หลวงปู่จันทร์คือครูบาอาจารย์ของ
อดี ตเจ้าวาด
หลวงพ่อด้วยไหมทันไหมครับ
ไม่ทันหลวงพ่อเกิดไม่ทันแต่ว่าเป็นอดีตเจ้าวาด
ไม่ทัน
องค์เก่า
หลวงปู่จันทร์นี้ก็เป็นเกจิอาจารย์สายหลวงพ่อเงิน
ยุค หลวงพ่อเงินเลย
ยุคหลวงพ่อเงินครับ
ตำนานก็ว่างั้นนะแต่เราก็ไม่รู้เกิดเป็นทันแต่ก็เล่ากันว่าหลวงปู่สุขเนี่ย ก็หลวงพ่อเงินเนี่ยแล้วก็หลวงปู่จันทร์ เขาเป็นสหธรรมิกกันเหมือนเป็นเพื่อนกัน ไปมาหาสู่กัน
อืม ครับ
สมัยก่อนก็จะใช้ช้าง
เดินทางด้วยช้าง
เดินทางช้าง
ครับ
มาที่วัดเนี่ย
หล
หลวงพ่อเงิน
วงปู่สุขหลวงพ่อเงินก็เคยมาที่นี่
ท่านว่าอย่างนั้นนะ
ครับตามตำนาน
ตามตำนาน
อันนี้หลวงพ่อก็เล่าด้วยใช่ไหมครับหลวงพ่อท่านเล่า
หลวงพ่อก็ฟังเขามา
ฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งหลวงพ่อเกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันแล้ว
ครับอื
<laughs> แล้วเราก็ฟังเขาเล่าอย่างนั้น
ม ครับ
จริงเท็จยังไงเราก็ไม่รู้แต่ ก็คงมีเข้าอยู่อะ
ครับ
คงมีเข้าอยู่
อืม
พอมาถึงยุคหลวงพ่อก็เลยทำหลวงปู่จันทร์เป็นรูปหล่อ
ครับ
แล้วก็อาจารย์จิตเอา
อืม
แล้วก็นี้
แล้วในส่วนของ
วัตถุมงคล
ครับ
ก็มีตะกรุด มาเริ่มเป็นของชัดเจนที่ว่าหลวงพ่อสร้าง
ครับ
นะแล้วก็มาเหรียญ พัดยศ
ครับ
ปี46ปีเลยเนี่ยที่เขาได้พระครูอ่ะ
อ๋อปี46
เนี่ยที่
คือเลื่อน แต่งตั้งสมณศักดิ์
เป็นนั่นแหละ
เป็นพระครูสัญญาบัตร
เป็นพระครู
สัญญาบัตรเนาะ
ชั้นเอก
ชั้นเอกครับ
จะไม่ทำทีแรก
ครับ
พ่อทำเหรียญดิ จะดีหรือ ก็มันมีวาระเดี๋ยวพ่อทำไปเถอะทำไว้แจกเขา
ครับ
ญาติโยมจะได้เอาไว้บูชาติดเนื้อติดตัว
ครับ เดิมท่านจะไม่ยอมทำด้วย
จะไม่ทำเขาบอกว่าตังค์มันไม่ค่อยจะมีจะไปทำมาแจกเขา
ครับ
จะตังจะสร้างวัดสร้างวาตรงไหน
ครับ
บอกก็นี่แหละสิ่งนี้แหละมันจะมาเองหลวงพ่อให้เขาก่อน
ครับ อ๋ออันนี้พี่แดงเป็นคนแนะนำหลวงพ่อใช่ไหม
เขา ใช่ใช่ใช่มึงเข้าใจอยู่ตรงไหนทำอะไรตรงไหนมั่งพากูไปดิ
ครับ อ๋อแล้วหลวงพ่อไปดูโรงงานเองด้วยเลยครับ
ไปถึงยอม ไป พยุหะ
ครับ
ทีนี้รูปแบบ เหรียญกงจักรในสมัยก่อนเราก็ ไม่คิดว่าจะเป็นนี่ล่ะก็นี่เคยเห็นเหรียญหลวงปู่เขียน
ครับ
เหรียญหลวงปู่เขียนในคนี้
เฮ้ยแล้วตามตำนาน ผมเคยได้ยินมาว่าหลวงพ่อเคยเดินลัดทุ่งไปหาหลวงพ่อเขียน
ท่านไป
ไปดู
ท่านก็ไป
ไปกราบหลวงพ่อเขียนด้วยใช่ไหม
ในยุคนั้นท่านไปแต่ก็คือเรายังเล็กไง
เล็ก
แต่เขาก็เล่ากันว่าไป
เขาเล่าเพราะว่าคนที่วัดหลวงพ่อเขียนก็ยัง เล่ากันว่า หลวงพ่อเคย
ก็เคยไป
สมัยก่อนถนนหนทางก็คงไม่เหมือนปัจจุบัน
ก็เหมือนอย่างสมัยเนี่ยที่มีพระวัดโน้นวัดนี้มากราบหลวงพ่อก็สมัยเป็นยุคของเขาอ่ะ
ครับ สมัยนั้น ยุคนั้นก็คงหลวงพ่อเขียนเนี่ยโด่งดังมากขนาดหลวงปู่ฤาษีลิงดำยังต้อง
ใช่ใช่
นั่งเรือขึ้นมานั่งรถไฟขึ้นมาหาหลวงพ่อเขียน
ใช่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 นั่นแหละ
นั่นแหละคงจะเป็นนั้น
ก็เอาแบบ
ครับไปดู
เหรียญกงจักรของหลวงปู่เขียนนั่นนะ
เอามาเป็นต้นแบบ
เอา มาดูแล้วก็มาดู
ครับ
มันเหมือนพัดยศเนาะ
อ๋อ มันจะเป็นแฉกๆใช่ไหมครับ
มันเหมือนพัดยศ
อ๋อ
แล้วมันเหมือนพัดยศนี่ก็เอานี่ละเอาเป็นเหรียญนี่ละ
เป็นกงจักร ครับ
เหรียญพัดยศเหรียญกงจักรเรานี่แหละ
ก็จะได้เป็นที่ระลึกในการแต่งตั้งพัดยศ
ก็ไปกันหลายคน
ครับ
ทีนี้ก็เอ้าเฮ้ยเราจะเอายันอะไรดีมัน
ครับ
สมัยนั้นหลวงพ่อตอนเราบวชหลวงพ่อยังเคยพูดถึงคาถาอยู่บทหนึ่งว่านะโมพุทธายะ
ครับ
ไอ้คาถา
พระเจ้าห้าพระองค์
ยาพระองค์เนี่ยนะโมพุทธายะ
ครับ
แต่ไม่ได้บอกอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเราเป็นมุกตลก
ยังไงครับ
นะโมพุทธายะเนี่ย เป็นคาถา ที่มีลูกศิษย์อยู่สำนักหนึ่งนะเขาไปบวชอยู่ ในกรณีก็ไปเรียนวิชา ในวัดนั้น ก็ จริงๆแล้วอ่ะก็ไม่รู้เขาสอนอะไรมามั่งหรอกนะ
ครับ
พอ ถึงเวลาลูกศิษย์ก็ กราบลาอาจารย์ ไปสำนักตัว จนนักเข้านานหลายปี ลูกศิษย์องค์เนี่ย เหาะมาเลย
อืม แล้วครับ
<laughs> มันเป็นนิทานนะ
คือให้แค่คาถานะโมพุทธายะไปเฉยๆ
ฮะ
หรือว่ายังไงฮะ
เราก็ไม่รู้หรอก ตอนแรกอ่ะไม่รู้หรอกว่าเขาให้คาถาอะไรไป
อ๋อ ครับ
<laughs> เขาสอนอะไรกันไปเราไม่รู้
อ๋อตอนนั้นไม่รู้
ไม่รู้หรอกรู้อยู่แต่ว่ามาเรียนวิชาจากสำนักวัดนี้
อ๋อ
แล้วก็กลับไปวัดตัวเอง
ครับ
ถึงเวลานานหลายปีเหาะมาจา
กลับมาเลย
กวัดตัวเองก็มา
อืม
ลงที่วัดอาจารย์
ครับ
<laughs> แล้วก็เอาอาจารย์นั่งงงเอ๊ะ
อืม
ลูกศิษย์เราไม่ใช่หรือน่ะเอ๊ะโอ้โหเก่งจังเลยเหาะได้เลยนี่ว่ากันนะ
เหาะมาเลยเนาะ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับเรื่องเล่า
เป็นเรื่องเล่าแล้วหลวงพ่อก็เล่า
<laughs> มันรู้ว่าเล่าครับ
สมัยนั้นแหละหลวงพ่อก็เล่า ลูกศิษย์ก็เดินมากราบผมเองพ่อ
ครับ
โอ้ยไปเรียนอะไรที่ไหนมาเล่าว่างั้นนะ
ครับ
ไปเรียนอะไรมาผมก็เรียนจากอาจารย์นี่แหละ โอ้โหแล้วใช้บทไหนแล้ว
ครับ
บอกนะโมพุทธายะว่างั้น
อืม
จำผิด
จำผิด
ลูกศิษย์จำผิด
ครับ
ไปท่องนะโมพุทธายะ
แล้วเหาะเลย
จิตมันมั่น
อ๋อ
จิตมันมั่นในองค์คาถา
คือไม่คืออันนี้นัยยะความหมายจะหมายถึงว่ามันไม่ได้อยู่ที่คาถา
จิต มันอยู่
มันอยู่ที่จิต
ที่จิต นี่เป็นอย่างนี้
มันอยู่ที่จิต
อยู่ที่จิต
ไม่ว่าคาถาอะไรแต่ว่าถ้าจิตใจ
จิตไม่ วอกแวก
ถึงใน จุดที่มั่นแล้วสำเร็จฌานสำเร็จญาณสำเร็จอภิญญาอะไรแล้วมันก็จะได้
มัน อะไรก็เป็นได้อะไรก็เป็นได้
ตามความเชื่อก็คือมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่จิต
ใช่ เกิดจากตรงนี้เลย
ครับ
โดยตรงเลยนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นคาถาก็ไม่สำคัญเท่าไหร่
แต่ ก
อยู่ที่จิต็
เป็นองค์ประกอบ
องค์ประกอบ
เพื่อที่จะให้มันจิตมันรวมตัว
ครับ
อยู่ในองค์คาถานะโมพุทธายะ
เหาะเลย
ท่องมาเหาะได้เลยทีนี้ไปพูดอย่างนั้นหลวงพ่อ อาจารย์ก็บอก มันไม่ใช่หรอกนะท่าน
ครับ
ที่ผมให้ท่านไปนะโมพุทธายะ
ให้ผิด
ให้ผิดไป
<laughs> จำผิดไม่ใช่ให้ผิด <laughs> ครับ
จำ ผมมาบอกกับท่านไว้นะโมพุทธายะนะไม่ใช่นะโมพุทธายะ
ครับ ครับ
ที่ถูกมันต้องยะ
อ๋อ <laughs> ก็เป็นเรื่องเล่าขำขันของหลวงพ่อ
กลับไม่ได้เลยต้องเดินกลับเหาะไม่ได้เลย
อ๋อขากลับ
จิตไม่มั่นเลยว่ะ
อ๋อ
มันยะหรือแยะกันแน่เนาะ
หวั่นไหวไปแล้วหวั่นไหวไปแล้วว่า
ไม่ได้แล้ว
จำผิด ขากลับเดินกลับเลยอ๋อ
เดินกลับ เหาะไม่ได้เลยก็นี้มันก็เหมือนกับว่าเราก็รู้ว่าโอ้
ครับ
มันอยู่ที่จิต แต่ก็นี้
อืม
<laughs> พอเรานึกถึงอีข้อนี้ที่ท่านเล่าให้ฟังเราก็เอ้ยเอานะโมพุทธายะนี่
อ๋อ
นะแต่ทีนี้จะเขียนยังไง
ครับ
หลวงพ่อดูอย่างนี้เข้มๆนี้น่าจะเป็นกระบองไขว้ไปเลยใส่
ครับ
ยันกระบองไขว้ ก็ยืมเข้ามาจากทางสายชลบุรี
ครับ เป็นรูปกระบอง
ก็เลย ลูกบองไขว้
แล้วมีนัยยะความหมายยังไงครับกระบองไขว้
กระบองไขว้มันก็เหมือนว่าเป็น
ตบะเดชะอะไรเงี้ยนะ
ประมาณนั้นเหมือนเป็นองค์
ครับ
ทำลักษณะเป็นองค์พระ
ครับ
ขึ้นมาแต่เป็นเหมือนหุ่นพยนต์ประมาณ
ครับ อืม
เป็นรูป องค์พระ
ครับ
ก็ได้
อ๋อ
ก็เลยเอาตกลงเอาแบบนั้น ก็เป็นเหรียญ รุ่นแรก ที่สร้างออกมา
รุ่นแรกปี2546
46 แล้วก็มี
ครับ
<coughs> ตอนหลังๆก็มีเหรียญมันน้อยเนาะ สร้าง 5,000 เหรียญ หลวงพ่อก็บอก ไปเอาเพิ่มอีก 5,000 เนาะ
ครับ
ก็ไปปั๊มเพิ่มอีก
เป็นหมื่นเหรียญ
เป็นหมื่นเหรียญ
ครับ
นั่นแหละ
ทุกวันนี้ก็เรียกได้ว่ารุ่นนี้หาได้ยากแล้ว
ก็พอได้อยู่แต่ว่า
ราคา
เขาก็หวงๆกันแหละ
<laughs> ทุกคนก็อยากเก็บก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ใช่ตอนหลังก็มาทำพระผง
ครับ
ทำพระผง
อืม
ตอนนั้นหลวงพ่ออายุ70 กว่า 72มั้ง
ครับ
71 72นี่แหละช่วงนั้นก็เริ่ม ทำตะกรุด ทำ พระผง
ครับ
หลังจากทำเหรียญแล้วก็มาหล่อรูปหล่อก็ทำกันมาเรื่อยเลยคันนี้
อ๋อ
แต่ก็จะทำอยู่ในวัด
ครับ
คือหมายถึงว่า สร้างกันเอง
ครับ
ทำกันเอง
อืม
ก็ไม่ได้มีการโปรโมทโฆษณา
ครับในยุคแรก
ในยุคแรกหลวงพ่อ
ก็ ผู้สร้างก็ยังไม่ได้เข้ามา
ก็ยังไม่เข้ามา
แต่ ในส่วนของคนที่ไป บูชาเหรียญแล้วไปมีประสบการณ์
โอ้
ที่ทำให้หลวงพ่อ
มีชื่อเสียง
มีชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเกิดจากประสบการณ์ที่การ
ประสบการณ์
ใช้บูชาแล้วเกิด
วินิหาร
อภินิหารเกิด เรื่องราวต่างๆ ที่เกิด มันไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันเป็นไปได้อย่างเงี้ยใช่ไหมเยอะใช่ไหมครับเท่าที่ผมทราบก็
มัน เป็นไปได้ใช่ ก็หลายๆอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นทหารที่ไปอยู่ตามชายแดนแล้วเกิด
ระเบิด
ระเบิดรถระเบิดทั้งคัน
มา
แต่ว่าคนที่บูชาที่คล้องไว้
ที่คล้องก็ไม่เป็นไร
มีจิตใจที่ตั้งมั่นนะ
ปลอดภัย
อันนี้ต้องมีจิตใจที่ตั้งมั่นนะครับไม่เป็นไรเลย
สำคัญอยู่ตรงนั้น
ครับ
เหมือนนิทานท่านเรา
ครับแต่บางท่าน นำไปแล้วไปลบหลู่ครูบาอาจารย์ไปลองมั่งไปอะไรบ้างอันนั้นมันก็
ก็
มันแล้วแต่ใช่ไหมครับ
แล้วแต่ไม่สมควร ที่จะไปลอง
ครับ
การที่นับถือกัน ก็รู้อยู่เนาะ
ครับ
ก็ต้องให้ความเคารพ
ต้องพูดง่ายๆให้เกียรติซึ่งกันและกันเหมือนที่เรามีชีวิต
ให้ความเชื่อมั่น ให้เกียรติ
เราใช้ชีวิตปกติในสังคมปัจจุบันเราก็ต้องให้เกียรติกันอันนี้ก็ครูบาอาจารย์ก็น่าจะเหมือนกันและน่าจะต้องให้ความเคารพมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ใช่ ให้เกียรติกัน ต้องเป็นอย่างนั้น
มากกว่าเพื่อนกันที่เคารพนับถือกัน
คุณภาพอานุภาพอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
มันจะเกิดขึ้น
อืม
สิ่งยากก็จะเป็นสิ่งง่าย
ครับ
สิ่งที่จะตายก็รอด
อืม อยู่ก็แล้วก็มีอะไรอีกไหมครับที่พี่แดงพอทราบมาว่าที่เขาไปใช้แล้วเกิดอภินิหารแบบนี้ลักษณะแบบนี้ครับ
ก็มีหลายอย่างแต่ว่าเราไม่เห็นกับตา เขาเล่าให้ฟัง
อืม
แต่ก็
เราก็เล่ากันมา
เขาเล่ากันมาเรื่องรถเรื่องราวไปคว่ำไปชนกันก็
ทำให้คนมาตามหาที่วัดอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่พี่อยู่สัมผัสเนี่ย
มาก็ใช่ใช่ใช่อย่างเหรียญแต่ละรุ่นเนี่ย
อืม
อย่างที่ แน่ <coughs> ๆเลยก็เหรียญกฐินปีนั้นที่ว่า เป็นพระสมเด็จนะ
ครับ
เด็กคล้องไป
ที่เป็นเหรียญโลหะใช่ไหมครับ
เหรียญโลหะเหรียญลากฐิน
ครับ ครับ
มันโดนฟันไม่เข้า
อืม
จริงๆแล้วอ่ะ มันก็จะได้เอาไปอยู่แล้วทีนี้พ่อมันเอาไปทำบุญ
ครับ
ไว้ <laughs> กี่ซองก็ไม่รู้
อ๋อ
ก็ได้พระมา3 องค์ มาเลี่ยม
ครับ
ใส่กรอบพลาสติก
ครับ
ดีลูกแวะมาหา
ครับ
ที่ร้านเลี่ยมพระ
อืม
ว่าจะไปเที่ยว
อ๋อ เกือบไม่ได้ไปแล้ว
เลี่ยมเสร็จพอดีเลยก็คล้อง
อ๋อใส่ไปเลย
ใจคอยลูกไป
ครับ
เผลอแป๊บเดียวลูกกลับมาเสื้อขาดเลย โดนฟัน
แต่ตัวไม่เป็นไร
ตัวไม่เป็นไร
เข้าไหมครับไม่เข้าเลยมีรอยแดงมีอะไรไหมฮะ
ไม่เข้า ไม่มีเส้อขาด
แต่เสื้อขาดื เป็นรอยเลย
เป็นรอย
อันนี้เรื่องจริงนะครับเนี่ย
เรื่องจริง
ที่ไหนครับเกิดที่ไหนฮะ
มันทั้งไอ้กรุงเทพอ่ะ
อ๋อ
เรื่องมันมาที่วัดไง
แล้วหลังจากนั้นเขามาเลย
มันก็มาที่วัดเลยไอ้คนพ่อมันนะไอ้คนพ่อมันมาที่วัด
โอ้นี่ขนลุกเลยครับ เล่านะ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
มาก็แล้วมาเล่าให้ฟังอย่างนั้นอย่างนี้เราก็
โอ้เล่าเรื่อง
จริงมาเอาอีก อยากได้อีกกฐินอีก
มา อ๋อ
หมดหรือยัง
อันนี้กฐินปีไหนครับ
ถินปี61
61เนาะใช่ใช่ครับ61
สมัยนั้นก็
อืม
ปี59
ครับ
60 61เนี่ยก็เริ่ม นั่น
อืม
ก็ได้กันไป
ครับ
เนี่ยแล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ก็เป็นไปได้นะ
ครับ นี่
ก็ดีแล้วโชคดีของเขา
ครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ความเชื่อส่วนบุคคล
เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่เชื่อเรื่องราวแบบนี้นะครับ
ก็
แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ผมทำหน้าที่ในการสื่อ เรื่องราวที่ เกิดอภินิหารหรือว่าเกิด
เป็น อภินิหารเป็นประวัติ ประสบการณ์อะไรต่างๆ
ประวัติประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอันนี้นะครับเล่าสู่กันฟังนะครับ
ใช่ใช่
มาเล่าสู่กันฟังโดยซึ่งพี่แดงเนี่ยท่าน อยู่อุปถากหลวงพ่อมานานแล้วก็จะเห็นเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาหาหลวงพ่อ
เรื่อง เข้ามาเยอะ
เข้ามาเยอะ
หลายเรื่อง
ครับ